ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะวันนี้ก็มายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของเวทีกาชาดร้านกาชาดของเรานะคะ ในงานสืบสานวัฒนธรรมเบื้องบุรพาและงานกาชาด ของจังหวัดสระแก้วประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ เราจัดงานกันในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการมาฉลองทศวรรษ สอง ทศวรรษ หรือว่า ยี่สิบ ปีของจังหวัดสระแก้ว และค่ำคืนวันนี้เป็นคืนวันที่ สอง ธันวาคมนะคะ ก็เป็นคิวงานของอำเภออรัญประเทศนะคะ ท่านในอำเภออรัญประเทศพร้อมด้วยทีมงานได้มานำเสนออะไรในวันนี้ เดี๋ยวเรามาพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาเชิญแนะนำตัวเลยค่ะ
นายพิษณุวัฒน์วัฒนากุลนายอำเภออรัญประเทศนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ทางอำเภออรัญประเทศ เป็นเวรที่จะต้องนำเจ้าหน้าที่ซึ่งมีทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าศูนย์ราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารท้องถิ่น พนักงานท้องถิ่นนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนกิ่งกาชาดอำเภออรัญประเทศ ก็ได้มาร่วมกันในการที่อยู่เวรร้านมัจฉากาชาดในค่ำคืนนี้ครับ ซึ่งในค่ำคืนนี้ก็เราจัดเจ้าหน้าที่มาประมาณ สองร้อยห้าสิบ คนนะครับ เพื่อมาดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนในการที่จะมาซื้อสลากมัจฉากาชาดซึ่งในในตอนค่ำท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ท่านพระกธรเทียนชัย ท่านก็ได้เป็นคนหยิบรางวัล ลงตลับด้วยตนเอง แล้วก็มีพี่น้องประชาชนมาเป็นสักขีพยานในการนำลงมาในสระที่อยู่ด้านข้างหลังนะครับ ซึ่งรางวัลแล้วก็จะมี จักรยานยนต์นะครับ มี ทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับ ที่เป็นรางวัลชิ้นใหญ่ๆนอกนั้นก็จะมีหม้อหุงข้าว มีกระติกน้ำร้อน แล้วก็มี สิ่งของที่เป็น พี่น้องประชาชนสามารถที่จะอุปโภคบริโภคได้ เช่นน้ำมันพืชน้ำปลาข้าวสาร เป็นต้นนะครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนเนี่ยถือว่าคุ้มมากมาซื้อฉลากแค่ ยี่สิบบาท แต่มูลค่าที่ได้ไปเนี่ย